โครงการสำรวจออกแบบ Detail Design และศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมในการพัฒนาศักยภาพท่าเรือระนอง การพัฒนาท่าเรือระนอง รองรับมาตรฐานสากล และการขนส่งฝั่งอันดามัน เชื่อมโยงกับเส้นทางการค้า ขนถ่ายสินค้ากับประเทศในแถบเอเชียใต้ ตะวันออกกลาง ยุโรป และแอฟริกา และเป็นฐานสนับสนุนวัสดุในโครงการสำรวจและขุดเจาะก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน ในบริเวณอ่าวเบงกอล เพื่อเป็นประตูสู่การค้าฝั่งตะวันตก Western Gateway ภายใต้แผนการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้อย่างยั่งยืน SEC การท่าเรือแห่งประเทศไทยจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา โชติจินดาคอนซัลแทนท์จำกัด และบริษัทกรีนเนอร์คอนซัลแทนท์จำกัด ทำการศึกษาในรายละเอียด พร้อมทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม EIA โครงการปรับปรุงท่าเทียบเรือระนองนี้ ได้แบ่งการพัฒนาเป็น 2 ระยะ ได้แก่ 1. การก่อสร้างพื้นที่หลังท่าส่วนขยาย ลานวางตู้ 1 และ 2 พื้นที่ใช้งานรวม 46,200 ตารางเมตร สามารถรองรับตู้สินค้า 320,258 TEU 2. การก่อสร้างท่าเทียบเรือ 3 เชื่อมกับท่าเทียบเรือ 2 ลานวางตู้สินค้า และรองรับเรือขนาด 12,000 เดดเวทตัน จำนวน 2 ลำ เพื่อรองรับการขนส่งสินค้าทางทะเล เชื่อมโยงกับกลุ่ม BIMSTEC ได้แก่ ไทย เมียนมา ศรีลังกา บังกลาเทศ อินเดีย ภูฏาน และเนปาล โครงการพัฒนาท่าเรือระนอง ตั้งอยู่ณบริเวณปากแม่น้ำกระบุรี ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดระนอง ครอบคลุมพื้นที่โดยประมาณ 315 ไร่ รวมงานพัฒนาท่าเรือ 2 ระยะ คือ งานระยะที่ 1 ในปีที่ 1-5 ประกอบด้วย ท่าเทียบเรือ 1 และ 2 ลานกองตู้สินค้าหลังท่า โรงอาหาร และอาคารสาธารณูปโภค งานระยะที่ 1 ในปีที่ 6 ถึง 10 ประกอบด้วย โรงพักสินค้า อาคารสำนักงาน และสำนักงานควบคุมการจราจรทางน้ำ งานระยะที่ 2 ในปีที่ 11 ถึง 15 ประกอบด้วย โรงซ่อมบำรุงเครื่องมือทุ่นแรง ลานวางตู้สินค้าเปล่าและตู้เย็น และอาคารสำนักงานใหญ่ท่าเรือระนอง งานระยะที่ 2 ในปีที่ 16 ถึง 20 ประกอบด้วย ท่าเทียบเรือ 3 ลานกองตู้สินค้าหลังท่า 2 ด้านสิ่งแวดล้อม ได้มีการสำรวจและออกแบบ รวมถึงจะทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน มีการประชาสัมพันธ์ เปิดให้แสดงความคิดเห็น ข้อเสนอแนะต่อโครงการ โดยจัดให้มีการเข้าพบเพื่อปรึกษาหารือกับหน่วยงานท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง และจัดประชุมโครงการชี้แจงแก่ประชาชนทั่วไป 2 ครั้ง ได้แก่ การประชุมปฐมนิเทศโครงการ และการประชุมสัมมนาครั้งที่ 2 ด้วยความมุ่งหวังของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ต่อการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ เชื่อมโยงโครงการสะพานเศรษฐกิจ และพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออก เพื่อการขนส่งแบบ Green Logistics อันเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติ สืบไป To be world-class port with excellent logistics services for sustainable growth in 2030 มุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในปี 2573 ท่าเรือระนอง สนับสนุนการเชื่อมโยงการค้า และการขนส่งทางฝั่งทะเลอันดามัน